คืนสุดท้ายของการท่องเที่ยวมาแวะพักที่พิษณุโลก โรงแรม โรงแรมอะไรแก้วแก้ว นะคะ ห้องพักน่าจะประมาณสัก ยี่สิบสอง ตารางเมตร เข้ามาก็จะมีเป็นสัดเป็นส่วน อันนี้จะเป็นห้องนอน
พี่ออกสื่อ
ตรงนี้จะเป็นทีวี โอ้โห หรูมากค่ะ คืนละหกร้อยบาท หรูที่สุด ถูกที่สุด
ว้าว
ดูนะคะ ตู้เสื้อผ้าทุกอย่างใหม่หมดเลย อืม อย่างนี้น่านอนหลายๆคืนหน่อย ม่าน อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ หรูมาก